ครับพี่เลยนี่ คนทำงานได้เห็น งานแพงนะครับเนี่ยเป็นตัวเลย ไอ้ผมพูดแค่
ซื้อบ้านดีกว่าเนาะซื้อไหนกันซื้อบ้านดีกว่า <laughs> ซื้อบ้าน
อาญาเนี่ยก็คงต้องประสานกับทางหน่วยเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางสตม.หรือทางกลุ่มปชปสที่เกี่ยวข้องยาเสพติดในพื้นฐานของกลุ่มเอาลอนะครับในส่วนของเรื่องหน่วยราชการอื่นก็คือปปงนะครับก็คงต้องมาดูเรื่องของการ ขยายผลเรื่องฟอกเงินนะครับตรวจยึดอายัดต่อไปครับ
ตัวเจ้าของเพจเนี่ยค่ะเขาอยู่ในเลเวลไหนของกลุ่ม Outlaw
เป็น President ก็คือประธานของประเทศไทยเลย เป็นหัวหน้าแล้วก็มีสมาชิกที่เป็นคนไทยที่สอบถามนะครับอีก40คน ครับผม
แล้วถ้าเป็นระดับโลกใน global เขามีแบบเกณฑ์ไหมคะว่าของประธานประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนของเขาอีกอะ
อันนี้ไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ครับ
ในจำนวน 40 คนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มเอาท์ลอว์ประเทศไทยเนี่ยครับมีความเชื่อมโยงกับเครือข่าย UFA V8 นี้ด้วยไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องสืบสวนขยายผลต่อไปครับ
ผู้ต้อง
เราได้สอบถามไหมครับว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะตั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่ในไทยครับ เพราะหลายๆเว็บก็คือจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านและเป็นส่วนใหญ่
อันนี้ออฟฟิศอยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับแต่เจ้าของเขาอยู่ที่นี่ครับ
แล้วผู้ต้องหาอีก10คนที่เหลือคะเราจับกุมตัวได้ไหมคะ
ออกหมายจับแล้วครับผู้ต้องหาอยู่ต่างประเทศครับ
เขาทำหน้าที่อะไรคะ10คนนี้
เป็นพนักงานแล้วก็เป็นหน้าที่ของในเรื่องของการฟอกเงินเดินบัญชีครับ
เป็นคนไทยหรือชาว
คนไทยครับ
แสดงว่ากระบวนการนี้มีการตั้งสำนักงานอยู่ที่ต่างประเทศคือประเทศแถบเพื่อนบ้านเราโดยที่ผู้ต้องหาที่มีความเกี่ยวโยงที่ออกหมายจับไปทั้ง10กว่ารายเนี่ยเป็นพนักงานที่อยู่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียน
เป็นกวนเขาเหรอ ก็ต้องมีเสื้อทีม
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจฝั่งนู้นด้วยไม่ว่าจะเรื่องสถานบริการ อาจมีเรื่องของ บ่อนการพนันอะไรแต่มีแน่ๆก็คือเรื่องของสถานบริการฝั่งนู้นนะครับซึ่งติดเขตชายแดนเรา แล้วก็ตัว ผู้ต้องหาที่เหลือเนี่ยนะครับก็พบว่าอยู่บริหาร เซิร์ฟเวอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับรวมหน้าที่ต่างๆด้วยนะครับเราจะเห็นทรัพย์สินอยู่ที่เขาอยู่ฝั่งนู้นก็จะมีรายการที่เราตรวจพบนะครับก็เช่น Lamborghini อะไรเขาก็มีนะครับอันนี้ หมดเนาะไปดูรถนะ หมดนะ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ถ้าใส่อ้ามร้านเนี่ย ที่ทะเบียนสวนไหมพี่ สว ตาดีนะ ชี้ให้ดูหน่อยนี่เนี่ย